ว่าแล้วเชียวแอบออกไปข้างนอกจริงๆด้วย ทำไมมันเร็วอย่างนี้วะ ฝ่าเอ้ย วันนี้ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าเธอไปกับใคร ไอ้อาร์ต ชูน้ำว้าคือเพื่อนสนิทเหรอ
เป็นไงล่ะ เด็ดไหมล่ะ
เด็ดสิ จุกสุดๆ
จุกแล้ววะ
งั้น พรุ่งนี้เอาอีกปะล่ะ
เอาดิ แบบเนี้ยทุกวันก็ยังได้เลย
โอเค งั้นพรุ่งนี้เจอกันเวลาเดิมนะจ๊ะ
โอเค
บ๊ายบาย
บาย
ช้าจังนะ
ขอโทษนะ ตื่นสายนิดนึงอ่ะ
มัวทำอะไรล่ะไม่หลับไม่นอน
ก็ไม่นะ เราก็นอนพร้อมกันนี่ เออ ไอซ์การแต่งงานอ่ะ สั่งพิมพ์เพิ่มแล้วนะ
ไม่ต้องรีบก็ได้นะ เพราะอาจจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
หมายความว่าไงอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกไปรีบไปทำงานเดี๋ยวสาย
Morning จ้ะอาร์ต
เมื่อคืนหลับสบายหรือเปล่า
หลับสบายมากเลย
แหม ทักกันอย่างไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน
ก็ ทักแบบนี้ทุกวันนะ
เพื่อความเนียนสินะ
อาร์ตฉันว่าไอต้องรู้เรื่องของเราแน่เลยอะทำไงดีอะ
ทำไมแกคิดแบบนั้นวะ
ไอไม่สังเกตเหรอไอพูดจาแปลกๆอะเหมือนรู้อะไรบางอย่าง
ต่อให้รู้แล้วไงอะ เราไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อยอะ คนที่ผิดอะคือแฟนแกต่างหากที่ให้ความสุขแกไม่ได้อะ
ทำเร็วแล้วมีหน้ามาพูดอีกไว้อาร์ต
ไอฟังก่อนนะ
เราฟังเธอกับไอ้ชู้รักนี่มามากพอแล้ว
ชู
ชู้
เฮ้ยชูเหรอได้ยินปะ
นี่คิดว่าเราโง่มากใช่ปะเราเห็นน้ำว้ากับไอ้อาร์ตอะออกไปตอนกลางคืน แถมยังพูดจาหน้าไม่อายมีความสุขกันหน้าบ้านเราอีก
อาร์ตเหรอเป็นชู้เป็นไปได้ไงวะพวกแก
น้ำว้าเธอนี่เป็นผู้หญิงสังสอนจริง
หุบปากเดี๋ยวนี้ไอ้ไอ้ไม่รู้อะไรก็อย่าพูดดิฉันกับน้ำว้าเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรแบบที่แกคิดทั้งนั้นน่ะ
เหรอหรือแกจะบอกว่าแกพาแฟนฉันไปกินชาบูรอบดึกว่างั้น
ก็เออไง
ชาบู ฮะ
ก็ฉันเนี่ยพาน้ำว้าออกไปกินข้าวทุกคืนน่ะ
แล้วแกจะพาแฟนฉันไปกินทำไม แฟนฉันฉันดูแลเองได้แกยังมาแถหน้าด้านๆ
ดูแลได้งั้นเหรอ โอ้โหดูแลหรือด้อยค่ากันแน่ไอ้
ไอ้ทิ้งทำไมอ่ะเรายังไม่ได้กินอะไรเลยนะนี่ต้องไปคุยงานกับลูกค้ากับไอ้อาร์ตอีกอ่ะ
น้ำว้างานแต่งใกล้เข้ามาแล้วนะน้ำว้าอย่าอ้วนเป็นหมูในงานแต่งหรอ
แต่ว่าเราหิวอ่ะ
หิวก็อดทนเอาดีน้ำว้าห้ามกินมื้อดึกมื้อเย็นแล้วว่าแล้วก็ห้ามกินแป้งกินได้แต่ผักกับผลไม้เข้าใจไหมสถานที่ก็เช่าแล้วชุดก็เช่าแล้วเข้าใจไหม
อุ้ย น้ำว้า แกเป็นไรเนี่ยไหวหรือเปล่า
ฉันเวียนหัวอ่ะแล้วก็หิวข้าวด้วยอ่ะ
อ้าวแล้วทำไมตอนเที่ยงไม่กินข้าวอ่ะดีนะไม่เป็นลมต่อหน้าลูกค้าเดี๋ยวงั้นเอางี้ เราไปนั่งที่ไม้อ่อนก่อนไป มา ระวังนะ อ่ะนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบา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  เดี๋ยวก็ติดคอตายหรอก นี่ แกไปอดอยากปากแห้งมาจากไหนวะเนี่ย
ก็ เอาให้ทั้งคู่มาหาอ่ะ
คุมอาหาร คุมทำไมวะ
เดี๋ยวใส่ชุดแต่งงานไม่สวยอะดิ
เฮ้ยนี่แฟนแกบ้าเปล่าวะแกเนี่ยสวยหุ่นดีจะตาย ขำอะไรวะ
ก็ เปล่าอ่ะขอบใจนะ
งั้น เอาแบบนี้ปะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะแอบไปรับแกไปกินข้าวทุกวันก็แล้วกันเอาเป็นตอนดึกๆหรือว่าเช้ามืดก็ได้ในตอนที่แฟนแกหลับอะ ขืนให้แกอดอาหารแบบนี้นะแกได้ตายก่อนใส่ชุดเจ้าสาวแน่
เอางั้นก็ดีนะ ขอบใจมากนะอาร์ต แกเนี่ยมันเพื่อน love ฉันจริงๆเลยอะ
อืม
น้ำว้าลดน้ำหนักมาตั้งนานทำไมยังตัวเท่าเดิมอ่ะอย่าให้รู้นะว่าแอบกินไม่งั้นจะไปเปลี่ยนไซส์ชุดแต่งงานให้เล็กลงจะเอาให้กินได้แค่น้ำเปล่าเลย
น้ำวะ ฉันเอาไก่ทอดมาฝากอะเห็นว่าแฟนแกออกไปข้างนอกเนี่ยฉันก็เลยแอบเข้ามา
ฉันโดนไอซ์ด่าอีกแล้วอ่ะ
เรื่อง
เหมือนเดิม
แฟนแกหรือเปล่าวะน้ำวะอะไรจะเคร่งขนาดนั้นนะฮะแล้วถ้าวันหนึ่งแกไม่ผอมไม่สวยมันยังจะรักแกเหมือนเดิมไหมอะเออช่างมันเถอะช่างมันเถอะนี่ ฉันว่าแกเนี่ย กินไก่ทอดน้ำมันชุ่มๆกรอบๆอร่อยของโปรดแกดีกว่าไหม
กินได้เหรอ
เฮ้ยแกอยู่กับฉันน่ะแกจะกินอะไรก็กินฉันไม่ได้เป็นบ้าเหมือนแฟนแก มามามาซื้อมาตั้งนานแล้วเนี่ย โซโร่ กิน อร่อยไหม
อืม
เออเนี่ยซื้อมานานแล้วตั้งแต่เช้าเพิ่งเอามาให้เนี่ย ค่อยๆกิน
โอเค งั้นเราขอโทษที่พูดจาแรงๆออกไปอ่ะก็เราไม่รู้ส่วนแกอาร์ตนี่มันเป็นเรื่องของคนสองคน นี่เป็นวิธีแสดงความรักของฉัน น้ำว้า เลิกร้องได้แล้วเดี๋ยวคนอื่นก็เข้าใจผิดหมดว่าเราทำอะไรน้ำว้า
น้องวะ แกโอเคไหมอะ
โอเค แต่แกไม่ต้องรับเราไปกินมื้อดึกแล้วนะ เราไม่อยากทะเลาะกับไอแล้วอะ
ถ้าสิ่งที่แกเลือกเนี่ยมันเป็นความสุขของแกจริงๆเนี่ยฉันก็ตามใจแกแล้วกันถ้าแก หันมาไม่เจอใครเนี่ย ฉันจะอยู่ตรงนี้คอย support แกเสมอนะ
ขอบคุณนะ
เจ้าสาวหุ่นเป๊ะเวอร์แบบเนี้ยเจ้าบ่าวรักตายแน่เลยค่ะ
นั่นสินะ แล้วถ้าวันหนึ่งฉันไม่เป๊ะล่ะ จะมีใครรักฉันไหม
มาชนกัน เออแล้วธุรกิจของเราเป็นไง
ก็ก็ดีนะก็แบบ
อืม
ไม่มีวันว่างนี่งานเพื่อนมาได้
นี่เหรอ เฮ้ยขอบคุณนะ วันนี้นวาดูสวยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าชุดดูเล็กกว่านี้นิดนึงจะดูดีกว่านี้นะครับเออแล้วก็อีกอย่าง อย่าไปกินอะไรล่ะ เดี๋ยวจะพุงปิ้นเอา คุณอนุภาพครับ เดี๋ยวผมเชิญไปคุยงานตรงนู้นเลย
น้ำว้า ทำไมแกดูซูบจังวะ
เหรอ แต่ว่ามีแต่คนชมฉันว่าสวยหุ่นดีนะ
แกเนี่ยผอมจนจะปลิวได้อยู่แล้วน้ำว้าถ้าแกหิวเนี่ยแกก็กินบ้างเถอะนะ นี่มันร่างกายแกนะแกอย่ารักคนอื่น จนลืมรักตัวเองบ้างสิ
แล้ว ถ้าฉันกินจนตัวอ้วนล่ะ
อ้วนแล้วมันจะทำไมอ่ะ มันก็ไม่ได้เป็นหนักหลังคาบ้านใครซะหน่อยเนี่ย
นั่นสินะ ไม่ได้หนักหัวใครซะหน่อย ไป อืม
อย่าลืมที่เราตกลงกันครับ น้ำว้า เป็นบ้าอะไรของเธอเนี่ยมีสติหน่อยดิกินหมูมามเลยเธอเป็นหมูไปได้
เป็นหมูแล้วหนักหัวใคร
พอได้ละ
ไอ้เราถามจริงเหอะถ้าเราไม่เป๊ะไม่สวยเราอ้วนเป็นหมูขึ้นมาจริงๆอ่ะ ไอ้จะยังรักเราปะ
เลิกไร้สาระได้ละมีแต่พวกขี้แพ้เท่านั้นแหละที่ปล่อยให้ตัวเองไม่ดูดีไปล้างหน้าล้างตา และกลับมาทำตัวดีซะ
ไอ้ เราเลิกกันเถอะ
ว่าไงนะ
เราเลิกกัน ได้ยินไหมเราเลิกกันอะ
บอกเลิกกันเพราะเราห้ามกินเนี่ยนะ เก่าดีถ้าอยากจะกินจนอ้วนเป็นหมูอ่ะ บอกเลย แล้วคอยดู ถึงตอนนั้น จะมีใครมารักเธอ ฮะ <laughs> ใครจะมารักเธอฮะ
ฉันไง ฉันรักแกนะน้ำว้ารักแกทุกวันน่ะไม่ว่าวันที่แกจะสวยจะอ้วนจะผอมจะโทรมฉันก็รักแกแล้วก็รักมานานแล้วด้วย
แล้วทำไมเพิ่งมาบอกป่านเนี้ย
ก็เพราะว่าแกเป็นเพื่อนฉันไง แล้วแกก็มีไอแล้วอ่ะแต่ตอนเนี้ยฉันจะไม่ยอมให้ใครมาด้อยค่าแกอีกแล้วไม่ว่าใครจะคิดยังไง ฉันก็รักแก
แล้วถ้าวันหนึ่งฉันอ้วนขึ้นมาเป็นหมูจริงๆอ่ะแกก็ยังจะรักฉันเหรอ
ฉันจะพาแกไปกินบุฟเฟ่ทุกครั้งที่แกอยากกินเลย
งั้น แต่งค่ะ
โอ้ย